ปวงข้าขอสาดุดีเถิดบารมีองค์ศรีกษัตรา ราชาผู้ทรง บุญญาองค์มิ่งมหาวชิราลงกรณ์เอกองค์มิ่งมหาไกลสอนนอเนื้อบวรราชวงศ์จักรี ศรีสยามคู่พื้นปัทภีปกครองธานีสารทีร่มเย็น ทรงเป็นดุจร่มโพไซแผ่น้ำพระทัยทั่วพื้นธรณี ใต้ฟ้าละอองธุลีน้อมบารมีถวยศรีสวัสดิ์งาม เกียรติขจรได้เรื่องลือนามสืบสันติวงศ์งามราชธานีไทย ทศพิธราชธรรมเกิดไกลพาลาชาวไทยได้เพิ่งบุญบารมี